ที่เริ่มดีขึ้นแล้วนะครับท่านผู้ชมครับเมื่อวานนี้ฝ่าวิกฤตน้ำท่วมเราได้นำเสนอบทสัมภาษณ์ที่ผมสัมภาษณ์คุณศรีสุวรรณจรรยานายกสมาคมต่อต้านสภาวะโลกร้อนแล้วก็เกิดการขัดข้องขึ้นนะครับไม่สามารถออกอากาศได้จนหมด ทั้งหมดนั้นเป็นความผิดพลาดทางด้านการผลิตนะครับไม่ได้มีการสั่งการไม่ได้มีคำสั่งห้ามในการออกอากาศใดๆทั้งสิ้นนะครับไม่เช่นนั้นเราคงไม่เลือกที่จะสัมภาษณ์คุณศรีสุวรรณในหัวข้อเช่นนี้นะครับในวันนี้จะนำมาให้ชมกันอีกครั้งนะครับตามที่ได้แจ้งไปต้องขออภัยในความผิดพลาดนะครับและวันนี้จะเป็นการนำเสนอการสัมภาษณ์ตั้งแต่ต้นจนจบโดยไม่มีการตัดต่อนะครับผมสัมภาษณ์คุณศรีสุวรรณใช้เวลา 22 นาที 33 วินาทีจะนำมาให้ดูตั้งแต่ต้นจนจบไม่มีการตัดต่อใดๆนอกเหนือจากนำเสนอภาพเหตุการณ์ประกอบหัวข้อที่สนทนาติดตามชมครับ
สถานการณ์น้ำท่วมครั้งนี้เราเผชิญกับวิกฤตเป็นระยะเวลายาวนานนะครับและตลอดวิกฤตการณ์ที่เราเผชิญกันอยู่นั้นก็มีผู้ที่ตั้งข้อสังเกตแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์การทำงานของรัฐบาลที่มีหน้าที่ดูแลและก็แก้ปัญหานี้อย่างมากนะครับ หลายคนมองว่ารัฐบาลไม่มีความพร้อมแล้วก็มีจุดบกพร่องหลายๆอย่างและนี่คือประเด็นสำคัญที่นำมาสู่แนวความคิดที่จะมีการฟ้องร้องต่อเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องและหมายรวมถึงรัฐบาลด้วยนะครับมีประชาชนณขณะนี้จำนวนมากที่แสดงความจำนงว่าจะฟ้องร้องต่อรัฐบาลจะฟ้องศาลปกครองเนื่องจากว่าเห็นว่าการปฏิบัติงานของรัฐบาลนั้นสร้างผลกระทบแล้วก็ไม่มีประสิทธิภาพ กรณีเช่นนี้ในเชิงกฎหมายนั้นมีมาตราต่างๆตามพรบของศาลปกครองนะครับก็ระบุว่าสามารถที่จะฟ้องร้องได้แต่รายละเอียดของการฟ้องร้องนั้นจะเป็นอย่างไรและจะนำไปสู่อะไรบ้างวันนี้ผมจะพูดคุยกับแกนของการฟ้องร้องคนหนึ่งนะครับก็คือคุณศรีสุวรรณจรรยานะครับในฐานะนายกสมาคมต่อต้านสภาวะโลกร้อนและก็อีกตำแหน่งหนึ่งก็คือกรรมการที่ปรึกษาด้านสิ่งแวดล้อมสภาทนายความสวัสดีครับคุณศรีสุวรรณครับ
ครับสวัสดีครับ
คำถามแรกเลยหลังจากที่มีข่าวนี้ออกมาราว1 สัปดาห์นะครับก็คือการฟ้องร้องรัฐบาลครั้งนี้เป็นเรื่องการเมืองหรือเปล่า พรรคเพื่อไทยเขาบอกว่า กลุ่มที่ออกมาฟ้องร้องเนี่ยอาจจะทำงานรับกับฝ่ายตรงข้ามรัฐบาลเป็นข่าวออกมาเมื่อวันสองวันก่อน
คงไม่ใช่ประเด็นนั้นหรอกครับ
ครับ
รัฐบาลที่ผ่านมาผมก็ฟ้องไปแล้วคดีมาบตาพุธ
ครับ
ก็เป็นเรื่องของรัฐบาลที่แล้วผมก็ฟ้องจนรัฐบาลส่วนเซไปครั้งหนึ่งมารัฐบาลนี้ผมจะไปเข้ากับรัฐบาลที่แล้วคงไม่ใช่
ครับ ครับ
แต่ว่าที่ตั้งใจที่จะดำเนินการในครั้งนี้ก็เนื่องจากว่าเราเห็นความผิดพลาด
ครับ
ความล้มเหลวของรัฐบาลในการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมมาโดยตลอดแล้วก็ทำให้ชาวบ้านหลายๆจังหวัดนะครับเดือดร้อนแล้วก็เสียหาย โดยเฉพาะการให้ข้อมูลที่ผิดพลาดของรัฐบาลมาโดยตลอดนะครับ
ครับ
ทำให้ชาวบ้านเองก็เดือดร้อนกันทั่วหน้าผมก็เลยในฐานะสมาคมต่อต้านสภาวะโลกร้อนก็ได้ออกแถลงการไปเมื่อปลายตุลาต้นเดือนพฤศจิกา
ครับ
ว่าชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบอันเนื่องมาจากคำสั่งหรือการบริหารจัดการของรัฐบาลที่ผ่านมาและหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการน้ำเนี่ยถ้าเห็นว่าตัวเองได้รับความเดือดร้อนหรือเสียหายก็มีสิทธิ์ที่จะ ฟ้องร้อง บังคับคดีให้หน่วยงานของรัฐรับผิดชอบต่อความเสียหายเหล่านั้นได้
ครับ
ก็หลังจากที่สมาคมแถลงการผ่านสื่อมวลชนไปเนี่ยก็มีชาวบ้านติดต่อเข้ามาเยอะมาก
ครับ
นะครับว่าจะฟ้องร้องด้วยอย่างไรวิธีการใดบ้างผมก็พยายามอธิบายรายละเอียดในที่สุดผมก็เลยคิดว่าเพื่อให้ชาวบ้านเนี่ยได้รับรู้พร้อมกันเลยเนี่ยไม่ต้อง มาโทรศัพท์มาฟังผมฝ่ายเดียวเนี่ยผมก็เลยจะจัดประชุมใหญ่นะครับในการที่จะอธิบาย
ครับ
ว่าควรจะฟ้องด้วยประเด็นใดมาตราใดแล้วก็ชาวบ้านคนใดที่เดือดร้อนเนี่ยก็ได้มาลงชื่อในวันเดียวกันเลยก็คือวันที่15ธันวา
ครับ
หลายคนบอกว่าทำไมไปนานจังคือณวันนี้เนี่ยสถานการณ์น้ำท่วมนี่มันยังเกิดอยู่
ครับ
นะครับยังไม่ทุเลาเลยนะครับผมก็คาดคำนวณว่า15ธันวาเนี่ยน่าจะเป็นระยะเวลาที่เหมาะสมที่น้ำในพื้นที่ส่วนใหญ่เนี่ยนะน่าจะลดน้อยถอยลงไปแล้วแล้วชาวบ้านที่รับผลกระทบจากน้ำท่วมสามารถเดินทางมาได้
ครับ
มีรถในการที่จะเดินทางมาร่วมประชุมได้ก็เลยเลือกที่บริเวณ โรงแรมอิมพีเรียลควีนส์ปาร์คซึ่งอยู่ใจกลางเมืองของกรุงเทพมหานคร
15 ธันวาคมนะครับ
ใช่ครับ
15ธันวาคมทีนี้มีคำถามว่าจะฟ้องใครครับฟ้องรัฐบาลหรือฟ้องเจ้าหน้าที่ของรัฐหรือฟ้องหน่วยงานแม้กระทั่งรัฐบาลก็คือรัฐบาลไหน
ครับ
เพราะว่ามีข้อกล่าวหากันใช่ไหมครับว่ารัฐบาลนู้นเกิดจากรัฐบาลก่อนหรือเปล่า
ครับ คือประเด็นข้อพิพาทครั้งนี้เนี่ยมันเป็นข้อพิพาทระหว่างหน่วยงานของรัฐแล้วก็พนักงานเจ้าหน้าที่ของรัฐกับประชาชนในฐานะผู้เดือดร้อน
ครับ ครับ
ดังนั้นแล้วเนี่ยเขตอำนาจศาลเนี่ย ก็ต้องดูว่าขึ้นอยู่กับศาลใดนะฮะเมื่อเรามาพิจารณาแล้วศาลยุติธรรมก็มีคดีแพ่งคดีอาญาแล้วก็ศาลปกครองซึ่งเป็นคดีระหว่างประชาชนกับหน่วยงานของรัฐนะฮะผมก็พิจารณาดูแล้วเนี่ยข้อกฎหมายเนี่ยน่าที่จะไปตรงกับ
ครับ ครับ
ศาลปกครองมากกว่านะครับเนื่องจากเป็นข้อพิพาทระหว่างประชาชนกับหน่วยงานของรัฐ
ครับ ครับ
นะครับดังนั้นถามว่าจะฟ้องใคร คนที่ถูกฟ้องเบื้องต้นเนี่ยนะครับก็น่าจะมีเริ่มตั้งแต่ท่านนายกรัฐมนตรีท่านคณะรัฐมนตรีสปภ.
ครับ ครับ ครับ
นะหนีไม่พ้นแล้วก็กรมชลประทาน
ครับ
นะครับอาจจะก้าวล่วงไปถึง สถาบันสารสนเทศน้ำนะฮะกรมทรัพยากรน้ำ
ครับ
นะครับกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม สถาบันสารสนเทศทางภูมิศาสตร์นะครับก็เกี่ยวข้องด้วยรวมทั้งกรมอุตุนิยมวิทยาซึ่งเป็นหน่วยงานที่ต้องบูรณาการกันในการบริหารจัดการน้ำแต่หน่วยงานต่างๆเหล่านี้เนี่ย
ครับ
ผมฟันธงว่าล้มเหลวมาโดยตลอดนะครับอีกทั้งหน่วยงานรัฐวิสาหกิจที่เกี่ยวข้องด้วยใครก็แล้วแต่ที่ดูแลเรื่องเขื่อนนะฮะอาจจะเป็นกฟผ.
ครับ ครับ
นะครับหรืออะไรก็แล้วแต่ต้อง ลากเข้ามาถูกเป็นผู้ถูกฟ้องในคดีนี้ด้วยครับ
ครับเอาละครับฟ้องใครก็นี่ได้รับคำตอบแล้วว่าฟ้องเยอะมากหลายหน่วยงานรวมไปถึงรัฐบาลด้วยตั้งแต่นายกรัฐมนตรีลงมาเลยครับค่อนข้างกว้างอยู่นะครับทีนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ
ประเด็นหรือข้อหาหลักที่จะฟ้องนั้น ตามที่คุณศรีสุวรรณมองว่าฟันธงว่าล้มเหลวเนี่ยประเด็นไหนครับที่ทำให้คุณศรีสุวรรณฟันธงว่าอย่างนั้นคิดว่าประเด็นไหนที่ชัดที่สุด
คือ เมื่อพิจารณาตาม ข้อกฎหมายตามพระราชบัญญัติการจัดตั้งศาลปกครองและวิธีพิจารณาคดีปกครองปี 2542 เนี่ยเราพบว่าในมาตรา
ครับ
9 โดยเฉพาะมาตรา 9 วงเล็บ 1 เนี่ยนะจริงๆมันมีมาตรา
ครับ
9 วงเล็บ 1 วงเล็บ 2 และวงเล็บ 3 ที่เข้าตรงกับกรณีนี้นั่นก็คือการปฏิบัติหน้าที่
ครับ ครับ
หรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่นะฮะหรือแม้แต่เรื่องของการปฏิบัติหน้าที่แล้วล่าช้าเกินสมควร
ครับ
นี่ก็เป็นประเด็นที่จะสามารถฟ้องร้องเพื่อเรียกค่าเสียหายหรือค่าสินไหมทดแทนให้กับผู้ได้รับผลกระทบนั้นได้
ครับ
มาตรา 9 เนี่ยคงใช้เป็นประเด็นหลักในการฟ้องร้องในคดีนี้โดยเฉพาะ มีประเด็นหลายประเด็นที่หน่วยงานของรัฐล้มเหลวและผิดพลาดในการบริหารจัดการน้ำนะฮะ
ครับ
เรื่องนี้หลายคนบอกว่าเป็นเรื่องของภัยธรรมชาติแต่ผมฟันธงว่าไม่ใช่เรื่องของภัยธรรมชาติ
ครับ
ภัยธรรมชาติเนี่ยมันเกิดขึ้นแล้วก็เราไม่สามารถที่จะเตรียมตัวป้องกันปัญหาไว้ก่อนล่วงหน้าได้นั่นจึงจะเรียกว่าภัยธรรมชาติแต่เหตุการณ์น้ำท่วมปี
ครับ ครับ
54 เนี่ยมันเกิดขึ้นมาตั้งแต่ปลาย กรกฎาคมนะครับตั้งแต่เริ่มมีพายุนกเต็นเข้ามาแล้ว
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็มีพายุอื่นๆตามเข้ามาอีก 4-5 ลูกแต่รัฐบาลก็ยังคิดว่าเอาอยู่นะฮะ มีบางระกำโมเดลมีอีดอนโมเดลนะครับแล้วก็เพิกเฉย รัฐบาลเองเมื่อเข้ามาบริหารราชการแผ่นดินแล้วก็ยัง คิดว่าเป็นปัญหาไม่สำคัญเดินทางไปกระชับความสัมพันธไมตรีกับประเทศในกลุ่มอาเซียนโดยละเว้นการวางมาตรการรองรับในเรื่องของปัญหาที่ชัดเจนรวมทั้งมีการจัดตั้งสปภ.ขึ้นมาก็มีการบริหารข้อมูลข่าวสารกันในเชิงที่สร้างความตระหนกนะฮะสร้างความหวาดกลัวให้กับชาวบ้าน
ครับ
บางครั้งแถลงออกมาโดยไม่มีข้อเท็จจริงข้อมูลข่าวสารเหล่านี้กลับมา ผมฟันธงว่าอาจจะมีการปกปิดข้อมูลบางอย่างที่ควรจะแจ้งให้ประชาชนทราบซึ่งในรัฐธรรมนูญปี 50 ของเราก็กำหนดไว้ชัดแจ้งว่าข้อมูลข่าวสารเหล่านี้ต้องเปิดเผยโดยชัดแจ้งกับประชาชนนะครับอย่างนี้เป็นต้น
ครับ
อีกทั้งการพยายามที่ จะป้องกันบางพื้นที่นะแล้วก็ปล่อยให้น้ำท่วมบางพื้นที่นะครับเช่นผมยกตัวอย่างง่ายๆ
ครับ อ่า
กับความพยายามที่จะปกป้องนิคมอุตสาหกรรม
ครับ
หรือเขตประกอบการอุตสาหกรรม
ครับ
ในพื้นที่จังหวัดอยุธยาแต่ไม่ได้ดูเลยว่าชุมชนที่อยู่โดยรอบนิคมอุตสาหกรรมกลับได้รับผลกระทบแต่รัฐบาลกลับไม่ให้ความสำคัญกับชุมชนเหล่านั้น
ครับ ครับ
แม้แต่การเอา ของบริจาคนะฮะไปแจกให้กับประชาชนก็ไม่ทั่วถึงบางคนได้รับบางคนไม่ได้รับนะครับนี่ก็เป็นประเด็นปัญหาความเดือดร้อนความเสียหายที่เกิดขึ้น
ฮะ ครับครับ
ซึ่งสอดคล้องกับ ข้อกฎหมายในมาตรา 9 ของพรบศาลปกครองครับ
ครับ ประเด็นเหล่านี้เนี่ยศาลจะต้องพิจารณาหลังจากได้มีการฟ้องร้องกันแล้วนะครับถูกผิดก็ศาลจะเป็นผู้พิจารณาแต่ทีนี้ระหว่างที่ยังไม่ได้มีการฟ้องร้องนะครับคำอธิบายต่างๆที่เกิดขึ้นทั้งทางฝ่ายรัฐบาลหรือฝ่ายอื่นๆก็ตาม
ใช่ครับ
เข้าใจว่ารัฐบาลทำหน้าที่ได้ดีแล้ว
ครับ
ทำหน้าที่ได้เต็มที่แล้วนี่เป็นเรื่องที่ธรรมชาตินะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็บอกว่าไม่ใช่ขงเบ้งไม่
ครับ ครับ
ได้รู้หรอกว่าจะเกิดอะไรขึ้นถึงขนาดนั้นเนี่ยนะครับ
ครับ
ประเด็นเหล่านี้เนี่ยนะครับในมุมของคุณศรีสุวรรณคิดว่าพอที่จะทำให้เกิดความเข้าใจการทำงานของรัฐบาลมากขึ้นอันจะมีผลต่อการฟ้องร้องนี่อาจจะเข้าใจมากขึ้นฟ้องร้องแบบไม่เต็มเหนียวอย่างที่
ก็อย่างนี้นะ
นี่หรือไม่ฮะ
อย่าลืมว่าหน่วยงานของรัฐเนี่ยมีทั้งบุคลากรมีทั้งงบประมาณนะครับรวมทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการน้ำเนี่ยมีไม่ต่ำกว่า33องค์กรหรือหน่วยงาน
ครับ ครับ ครับ
ฉะนั้นถ้าองค์ความรู้ของหน่วยงานรัฐทั้ง30กว่าหน่วยงานไม่สามารถที่จะบูรณาการแล้วทำให้รัฐบาลสามารถนำข้อมูลเหล่านี้ไปตัดสินใจในการป้องกันปัญหาหรือแก้ไขปัญหาได้เนี่ย
ครับ
ผมคิดว่าเราก็ไม่จำเป็นต้องมีรัฐบาลนะฮะประชาชนก็สามารถจะ แก้ไขปัญหาด้วยตัวของประชาชนเองได้
ครับ
แต่นี่เรามีรัฐบาลมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการน้ำเนี่ย30กว่าหน่วยงานด้วยกันเนี่ยและแต่ละหน่วยงานก็มีอำนาจมีหน้าที่ตามที่กฎหมายบัญญัติไว้ชัดเจนว่า
ครับ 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 ครับ
ควรจะทำอะไรบ้างแต่เมื่อเหตุมันเกิดเนี่ยกลับไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้หน้าที่หรืออำนาจที่ตนมีอยู่เนี่ย
ครับ ครับ
เพียงพอนะ
ครับ
ที่เพียงพอตามที่กฎหมายบัญญัติมันก็เลยทำให้ชาวบ้านได้รับผลกระทบโดยตรงฉะนั้นแล้วเนี่ย
ครับ
ผมคิดว่าคำอธิบายของผมเนี่ยนะฮะหรือของผู้ฟ้องคดีเนี่ย
ครับ
น่าจะมีน้ำหนักเพียงพอที่ทำให้ศาลรับไปพิจารณาเพื่อพิพากษาตามคำขอของผู้ฟ้องคดีได้โดยคำขอของผมเนี่ยอันต้องไปเทียบเคียงกับมติของครม.ที่ผ่านมาเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาว่า
ครับ ครับ ครับ
จะจ่ายค่าเสียหายให้กับชาวบ้าน
ฮะ
หลังคาละ 5,000 บาท
ครับ
ครัวเรือนละ 5,000 บาท
ครับ
ถ้าครัวเรือนหรือบ้านเนี่ยเสียหายทั้งหลังเนี่ยก็ให้ 30,000 บาทไม่เกิน 30,000 บาท
ครับ ครับ
ผมบอกว่าแค่นี้ไม่เพียงพอหรอกครับเพราะว่าความเสียหายเนี่ยประกอบด้วย3อย่างนะฮะตามที่ผมได้แถลงไป1ก็คือความเสียหายด้านทรัพย์สิน
ครับ ครับ
2ความเสียหายด้านร่างกายสุขภาพอนามัย
ครับ
3ความเสียหายด้านการเสียโอกาสนะครับหรือแม้แต่การ ไม่ได้รับค่าจ้างการถูกเลิกจ้างนี่ก็เป็นความเสียหายทั้งหมดซึ่งชาวบ้านสามารถที่จะไปเรียกร้องกับหน่วยงานของรัฐที่เกี่ยวข้องทั้งหมดได้ฉะนั้นเงิน
ครับ
5,000 บาทที่ รัฐบาลบอกว่าจะจ่าย
ครับ
ก็ไม่เพียงพอผมทำหนังสือไปยังรัฐบาลถึงท่านนายกถึงหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องที่ผมบอกเมื่อสักครู่นี้แล้วแต่ว่าไม่ได้รับคำตอบเมื่อไม่ได้รับคำตอบคนที่จะหาข้อยุติได้ก็ต้องฟ้องศาลเท่านั้นเอง
ครับ ครับ ครับถ้าอย่างนั้นแล้วเนี่ยถ้าผมจะบอกว่าประเด็นหลักหรือวัตถุประสงค์หลักของการฟ้องร้องก็คือการที่ต้องการให้รัฐเยียวยาความเสียหายอันเนื่องมาจากการบริหารจัดการทางด้านน้ำท่วมอย่างนี้ใช่หรือไม่
สองประเด็นหลักครับหนึ่งก็คือให้รัฐบาลเยียวยา
ฮะ
ฟื้นฟูเยียวยาความเสียหายที่ชาวบ้านได้รับผลกระทบ
ครับ ครับ
นะครับอย่างเพียงพอประเด็นที่สองก็คือว่า
อย่างเพียงพอฮะ
คำขอก็คือว่าต้องการให้รัฐเนี่ยมีมาตรการนะฮะที่ชัดเจนเป็นมาตรการที่ยั่งยืนในการที่จะแก้ไขปัญหาในอนาคตหากจะมีวิกฤตการณ์แบบนี้เกิดขึ้นในประเทศไทยรัฐบาลจะต้องมีมาตรการออกมารองรับที่ชัดเจนแล้วก็สามารถยืนยันกับประชาชนได้ว่า
ฮะ ครับ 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 ครับ
นับแต่นี้เป็นต้นไปจะไม่มีเหตุการณ์ประเภทนี้เกิดขึ้นหรือถ้ามีเกิดขึ้นก็สามารถบริหารจัดการได้แล้วนะครับก็จะเป็นสองลักษณะคำขอในคำฟ้อง
ครับ ครับ ทีนี้ถ้าเกิดก่อนที่จะมีการฟ้องร้องเนี่ย
ครับ
รัฐบาลบอกว่าจะดูแลเรื่องการเยียวยา
ครับ
อย่างสมเหตุสมผลอาจจะมากกว่า
ครับ
5,000 บาทอาจจะมากกว่า 2-3 หมื่นบาทเนี่ยนะครับถ้ามีมาตรการอย่างนี้ออกมาแล้วจะยังฟ้องร้องรัฐบาลในประเด็นนี้หรือไม่
ผมยังไม่เห็นผมพยายามติดตามมติของครม.แล้วครับ
ครับ ถ้ามีฮะถ้ามี
ถ้ามีเนี่ยก็น่าที่จะนำไปสู่ การ พูดคุยกันได้
ครับ
ไม่ถึงกับต้องไปฟ้องร้องเป็นคดี
อาจจะไม่ฟ้องร้องประเด็นนี้แต่ยังคงมีประเด็นอื่นถ้ามีสองวัตถุประสงค์อย่างที่คุณศรีสุวรรณว่าก็คือว่านำไปสู่การอาจจะเป็นว่าเป็นบทเรียนทำนองนั้น
นะฮะ ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็นั่นหมายความว่าก็ยังฟ้องร้องอยู่แต่อาจจะไม่ใช่เป็นประเด็นเรื่องของการเยียวยา
ใช่ครับ
ครับอีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของการฟ้องร้องการกระทำของรัฐบาลที่เมื่อสักครู่คุณศรีสุวรรณยกตัวอย่างว่าการกั้นน้ำที่ตรงนี้นะฮะกั้นน้ำที่นิคมอุตสาหกรรมนิคมอุตสาหกรรมรอดแต่รอบๆนั้นอาจจะ
ครับ
มีผลกระทบ
ครับ
ถ้ากรณีแบบนี้มีคำอธิบายนะครับคำอธิบายจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมันนี่คือการบริหารจัดการนี่คือกิจการทางด้านการปกครองก็คือว่าจำเป็นต้องทำแบบนี้เพื่อที่จะรักษาพื้นที่ตรงนี้
ครับ
กรณีแบบนี้นี่เป็นห่วงไหมครับว่า จะมีปัญหาหรือศาลอาจจะพิจารณาในสิ่งที่อาจจะไม่ใช่ในสิ่งที่คุณศรีสุวรรณต้องการ
คือที่ผ่านมารัฐบาลไม่เคยแถลงเรื่องของ การเยียวยาคนที่ได้รับผลกระทบจากการใช้มาตรการเหล่านั้นเลย เราจะเห็นว่าคน คลองสามวาเนี่ยนะฮะ
ครับ
หรือคน ตามผนัง ริมคลองประปาเนี่ย
ครับ
ไม่ได้รับคำตอบจากรัฐบาลเลยว่าหากกั้นหรือไม่กั้นแล้วเนี่ยเขาได้รับผลกระทบอันเนื่องมาจากน้ำเพิ่มขึ้นหรือน้ำขังนานมากขึ้นเนี่ยเขาจะได้รับการเยียวยาหรือฟื้นฟูอย่างไรไม่มีฮะมีเพียงแต่ว่าขอให้จัดการนะฮะให้เปิดประตูน้ำหรือให้ปิดประตูน้ำ
ครับ ครับ ครับ
โดยที่ไม่มีมาตรการอื่นรองรับชาวบ้านเขาก็ได้รับผลกระทบเช่นกับบุคคลอื่นด้วยเช่นกันนะฮะ
ครับ ครับ
มันก็มีลักษณะของสองมาตรฐานเกิดขึ้นในขณะที่รัฐธรรมนูญ ปี 50 กำหนดไว้ชัดเจนว่าการเลือกปฏิบัติจะกระทำไม่ได้นะครับอย่างนี้เป็นต้นนี่ก็จะเป็นประเด็นปัญหาที่จะต้องพูดกันให้ชัดนะครับโดยรัฐบาลเองเนี่ยในฐานะที่มีอำนาจในทางกฎหมายเนี่ยต้องเปิดเผยข้อมูลข้อเท็จจริงเหล่านี้ให้กับประชาชนโดยชัดเจนโดยเฉพาะการพยายามที่จะปกป้องนิคมอุตสาหกรรมเนี่ยผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องแต่ว่าการที่จะปกป้องนิคมอุตสาหกรรมอย่างเดียวโดยไม่ดูชุมชนเนี่ยผมคิดว่าไม่ถูกต้องรัฐบาลณวันนี้กำลังออกมาพูดว่าเราจะต้องมีคันกั้นดินหรือกำแพงกั้นให้กับนิคมอุตสาหกรรมที่ถูกน้ำท่วมทั้ง7นิคมเลยหรือนิคมอื่นๆที่กำลังจะดูแลกันอยู่เนี่ยให้เป็นคันกั้นน้ำถาวรผมถามว่าเมื่อทำคันกั้นน้ำถาวรแล้วเนี่ยชุมชนที่อยู่โดยรอบนิคมอุตสาหกรรมเหล่านั้นเขาได้รับผลกระทบแน่
ครับ ครับ
เพราะว่านิคมอุตสาหกรรมทั้ง7นิคมที่น้ำท่วมเนี่ยเป็นพื้นที่น้ำผ่านเป็นพื้นที่รองรับน้ำโดยธรรมชาติของเราอยู่แล้วแล้วเมื่อไปกั้นอย่างนั้นเนี่ยหากมีวิกฤตการณ์น้ำท่วมอีกครั้งในอนาคตในปีหน้าในปีถัดไปเนี่ยน้ำไม่สามารถผ่านไปในนิคมอุตสาหกรรมได้เนื่องจากแต่ละนิคมเนี่ยมีพื้นที่ไม่ต่ำกว่า1,000
ครับ
ไร่อย่างนิคมอุตสาหกรรมโรจนะมี 3,000 กว่าไร่เกือบ 4,000 ไร่
ครับ
นะครับพื้นที่ขนาดใหญ่ซึ่งเป็นที่รองรับน้ำแล้วเมื่อกั้น แล้วเนี่ยน้ำก็เอ่อไปท่วมพื้นที่ชุมชนอื่นๆแล้วชาวบ้านแล้วนิคมอุตสาหแล้วผู้ประกอบการในนิคมอุตสาหกรรมจะรับผิดชอบหรือไม่ผมออกแถลงการเมื่อมา2 วันก่อนบอกว่าหากรัฐบาลจะทำเช่นนั้นก็จะต้องมีการจัดตั้งกองทุนขึ้นมาดูแลไม่ว่าจะเป็นกองทุนฟื้นฟูเยียวยาด้านสิ่งแวดล้อมด้านสุขภาพอนามัยของประชาชนก็ต้องจัดทำขึ้นมาเหมือนเช่นในต่างประเทศที่เขาจะจัดทำกองทุนเรื่องของอุตสาหกรรมเช่นหากจะไปมีโรงไฟฟ้าในพื้นที่ไทยจะมีอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ไปอยู่ในพื้นที่ใดพื้นที่ในรัศมีนั้นจะต้องมีกองทุนมาดูแลเยียวยาชาวบ้านเมื่อเขาเสียสละที่จะต้องได้รับผลกระทบอันเนื่องมาจากการบริหารสั่งการเขาก็ต้องได้รับ
ครับ
ผลประโยชน์หรือการเยียวยาที่เพียงพอที่จะ
ครับ
ยอมรับในเหตุที่จะเกิดเหล่านั้นได้แต่รัฐบาลไทยไม่ได้ดำเนินการเลยแล้วอยู่ๆก็ใช้อำนาจ
ครับ
โดยอ้างว่าจะส่งผลกระทบต่อการลงทุนต่อเศรษฐกิจโดยไม่ดูวิถีชีวิตของชาวบ้านชุมชนชาวบ้านอย่างนี้ผมยอมไม่ได้
ครับ คือปกป้องนิคมอุตสาหกรรมเป็นเรื่องที่ถูกต้องยอมรับได้แต่ต้องดูแลคนที่อยู่รอบๆด้วยทีนี้เมื่อสักครู่มันมีประเด็นเรื่องของการที่ไปปลูกสร้างสิ่งก่อสร้างต่างๆขวางทางน้ำที่เรียกว่า
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
floodway
ใช่ครับ
นะครับกรณีแบบนี้จะเป็นประเด็นในการฟ้องร้องครั้งนี้หรือไม่
ก็ผมคิดว่าคงเป็นอีกประเด็นหนึ่งที่จะต้องดำเนินการโดยเฉพาะ กระทรวงมหาดไทยสำนักงานนโยบายโยธาธิการและผังเมืองนะครับรวมทั้งท้องถิ่นเพราะทั้ง3หน่วยงานนี้มีอำนาจในการที่จะอนุมัติอนุญาตรวมทั้งการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย
ฮะ
ผมทำหนังสือไปถึงหน่วยงานเหล่านี้เรียบร้อยหมดแล้วคือผมไม่ได้แถลงออกไปผ่านสื่อมวลชนอย่างเดียว
ครับ
เราทำหนังสือแจ้งไปยังหน่วยงานเหล่านี้ว่าบอกให้มีการทบทวนมาตรการในการอนุมัติอนุญาต
อือฮึ
พื้นที่ที่เป็นพื้นที่ขวางเส้นทางเดินของน้ำหรือฝัดเวเนี่ย
ครับ
ต้องมีการมาตรการในการทบทวนแล้วก็ดูแลเรื่องนี้โดยตรง
ประเด็นนี้จะไปถึงรัฐบาลไหมถ้าฟ้องร้องเมื่อสักครู่มีหน่วยงานต่างๆแต่รัฐบาลจะฟ้องร้องไหมครับ
ก็แน่นอนฮะ
ฮะ
รัฐบาลก็ต้องรับผิดชอบโดยภาพรวมของปัญหาทั้งหมดอยู่แล้ว
แต่ที่นี่คำถามคือว่าไอ้ที่สิ่งปลูกสร้างที่อยู่ที่ฟลัดเวย์ไม่ได้เพิ่งเริ่มมาสร้างที่รัฐบาลนี้
คือเราไม่ได้หมายความว่าสิ่งที่เราจะฟ้องร้องรัฐบาลไปเนี่ยจะหมายถึงรัฐบาลนี้เท่านั้น
ครับ ครับเกี่ยวข้องกับใคร
ใครก็แล้ว แต่ที่เป็นรัฐบาลก็ต้องรับผิดชอบ
ในช่วงนั้นๆนี่คือประเด็นที่อยู่ทั้งหมดทีนี้ล่าสุดเท่าที่มีอยู่
ใช่ครับ ใช่ครับ
กลุ่มที่เป็นข่าวออกมานะครับว่าจะฟ้องร้องแล้วก็มีแกนนำมีกลุ่มอาจารย์ณรงค์มีของคุณศรีสุวรรณเนี่ย
ครับ ครับ
ถือว่าเป็นกลุ่มเดียวกันไหมครับมีของสภาทนายความด้วย
คือของอาจารย์ณรงค์เนี่ยก็ท่านก็ดำเนินการในส่วนของท่านเราไม่ได้เข้าไปประสานอะไรกันแต่ผมคิดว่าเป็นเหมือนแม่น้ำร้อยสายนะครับต่างคนต่างมุ่งมานะฮะก็มีรัฐบาลเดียวที่จะต้องถูกฟ้องแน่นอนนะครับแต่ว่าผมก็คิดว่าเป็นประโยชน์นะครับในการที่จะช่วยประชาชนที่เขาไม่มีองค์ความรู้ทางด้านกฎหมายไม่มีองค์ความรู้ทางด้านการบริหารจัดการน้ำไม่มีองค์ความรู้ทางด้านสิ่งแวดล้อม
ครับ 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 ครับ
หากมีตัวแทนที่มีองค์ความรู้นะอาจารย์ณรงค์อาจจะมีความเชี่ยวชาญในทางเศรษฐศาสตร์ในการที่จะคิดค่าเสียหายค่าสินไหมทดแทนอะไรต่างๆก็จะช่วยกันส่วนสภาทนายความเป็นองค์กรทางกฎหมายอยู่แล้วก็
ครับ ครับ
จริงๆในสมาคมต่อต้านสภาวะโลกร้อนก็มีกรรมการเนี่ย ที่เป็นกรรมการอยู่ในสภาทนายความเกือบ
ครับ
80-90% อยู่แล้วก็ทำงานในการประสานงานกันมาโดยตลอดอยู่แล้วดังนั้นทุกคดีที่สมาคมต่อต้านสภาวะโลกร้อนฟ้องให้จากชาวบ้าน
ครับ ครับ
ก็เป็นทีมงานที่อยู่ในสภาทนายความอยู่แล้วและผมเองก็เป็นกรรมการที่ปรึกษาอยู่ใน
ครับ
สิ่งแวดล้อมของสภาทนายความแล้วก็ดีลทำงานร่วมกันมาโดยตลอดอยู่แล้ว
ครับทีนี้ขั้นตอนหรือรูปแบบการฟ้องร้องการดำเนินการหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรครับ
ครับ ก็คือณวันนี้เนี่ยผมคิดว่าผมอาจจะสามารถฟ้องร้องภายในอาทิตย์นี้เลยก็ได้แต่ประเด็นปัญหาว่าทำไมผม
ครับ
ทอดระยะเวลาไปจนถึงวันที่15 ธันวาก็เนื่องจากว่าต้องการรอให้ชาวบ้านที่ณวันนี้ยังประชนกับปัญหาน้ำท่วมในหลายพื้นที่เนี่ยได้มีโอกาสรอให้น้ำลดไปสักนิดหนึ่งสามารถเดินทางเอาเอกสารโดยเฉพาะสำเนาบัตรประชาชนแล้วก็มาเซ็นมอบอำนาจให้กับผมนะครับเพราะว่าเงื่อนไขการฟ้องไม่มีอะไรยุ่งยากเตรียมบัตรประชาสำเนาบัตรประชาชนมาแผ่นเดียวแล้วก็มารับใบหนังสือมอบอำนาจที่หน้างานในการสัมมนาในวันที่15ธันวาพร้อมกับมาเขียนบัญชีค่าเสียหายอะไรบ้างนะครับ
ครับ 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 ผู้รับมอบอำนาจนั้นก็คือเป็นใครก็ได้ไม่จำเป็นต้องเป็นผู้ที่เสียหายโดยตรงหรือว่าผู้ที่เกี่ยวข้องกับผู้เสียหายเช่นญาติหรือพี่น้องอะไรอย่างนั้นเหรอครับ
ผู้ ใครก็ได้ที่สามารถระบุว่าตัวเองได้รับผลกระทบอันเนื่องมาจากความเสียหายเช่นในครอบครัวหนึ่งเนี่ยอาจจะฟ้องทั้งครอบครัวเลยก็ได้ไม่จำเป็นจะเป็นหัวหน้าครอบครัวอย่างเดียวหัวหน้าครอบครัวอาจจะรับผิดชอบในเรื่องของทรัพย์สินที่เป็นตัวบ้าน
ครับ ครับ ครับ
นะครับแล้วก็อุปกรณ์ส่วนควบอื่นๆแต่ตัวแต่ละคนเนี่ยอาจจะมีความเสียหายทางด้านจิตใจด้านร่างกายสุขภาพที่
ครับ
เกิดขึ้นอันเนื่องมาจากน้ำท่วมหรือค่าเสียโอกาส
ครับ
นะครับขายของไม่ได้นะครับตกงานอย่างนี้เป็นต้นก็เป็นความเสียหายเฉพาะตัวของแต่ละบุคคลก็สามารถมีสิทธิ์ที่จะมามอบอำนาจให้กับสมาคมฟ้องร้องได้
ฮะ ครับ ครับ ครับคำถามสุดท้ายครับเอาสั้นๆง่ายๆคือคุณศรีสุวรรณคาดหวังอะไรจากการฟ้องร้องครั้งนี้
ผม ไม่ประสงค์ที่จะไปทะเลาะอะไรกับรัฐบาลหรือหน่วยงานของรัฐแต่ต้องการที่จะทำให้รัฐบาล หรือใครก็แล้วแต่ที่อาสามาเป็นตัวแทนของประชาชน
ครับ
นะครับ มีความรับผิดชอบนะฮะต่อการบริหารจัดการของตัวเองและคดีนี้ผมเชื่อมั่นว่าจะเป็นคดีประวัติศาสตร์ที่จะทำให้ใครก็แล้วแต่ที่อาสามาเป็นผู้แทนของประชาชนมาเป็นผู้บริหารบ้านบริหารเมืองเนี่ย
ครับ
จะต้องรับผิดชอบนะฮะต้องมีความรู้ความสามารถในการที่จะมาบริหารไม่ใช่เอาใครก็ได้มาเป็นผู้บริหารมาเป็นตัวแทนของเราดังนั้นประชาชนเองก็จะต้องมีความละเอียดในการที่จะเลือกตัวแทนของตัวเองมาเป็นผู้บริหารนะฮะบริหารบ้านบริหารเมืองไม่เช่นนั้นถ้าเราปล่อยไปว่าเอ้ยมันเป็นเหตุธรรมชาติปล่อยไปเถอะช่างเถอะ
ครับ ครับ
เราก็จะไม่มีบทเรียนที่จะ ไปสอนบทเรียนในอนาคตไม่งั้นเราก็จะเผชิญกับปัญหาเหล่านี้ปัญหาน้ำท่วมอาจจะเป็นปัญหาไม่รุนแรง
ครับ
หากเรามีเรื่องของแผ่นดินไหวเรื่องของวาตภัยเรื่องของอะไรที่มากกว่านี้เราจะ มีผู้บริหารบ้านบริหารเมืองที่ไม่มีศักยภาพในการทำงานคงไม่ได้ดังนั้นใครก็แล้วแต่ที่อาสาเข้ามาเป็นตัวแทนของเราเนี่ยจะต้องคิดอยู่เสมอว่าตัวเองจะต้องมีประสิทธิภาพในการบริหารจัดการเหล่านั้นและจะต้องทำให้ประชาชนเนี่ยพ้นจาก
ครับ
อันตรายหรือถ้าเกิด เลี่ยงไม่ได้ก็จะมีมาตรการที่รองรับในเรื่องของการเยียวยาฟื้นฟูได้ชัดเจนทำให้ประชาชนอุ่นใจ
ครับ ครับ
เหมือนในต่างประเทศอย่างอเมริกาที่อาริโซนาเขาก็สามารถจัดการประชาชนหรือที่นิวออร์ลีนเขาก็สามารถจัดการประชาชนตรงไม่ต้องประชาชนไม่ต้องมาฟ้องร้องเป็นคดีเขาสามารถจัดการได้แต่ทำไมประเทศไทยเราบริหารจัดการกันอย่างไรทำให้ประชาชนต้องออกมา
ครับ อืม ครับ อืม
ร้องไห้แห่กระเชอนะครับผมได้รับโทรศัพท์จากชาวบ้านหลังจากที่แถลงการไปเนี่ยโอ้ตลอดทั้งวันว่าจะมากันอย่างไรจะมากันมากน้อยแค่ไหนได้ไหมจะฟ้องกันทั้งหมู่บ้านได้ไหมผมบอกได้เลยเต็มที่
ครับ ครับ ครับ
ฉะนั้นถ้าอยากจะมาฟังรายละเอียดทั้งหมดเนี่ยนะหรือ
ครับ
อัดอั้นตันใจอะไรเนี่ยวันที่15 ธันวา
ครับ
มาเลยครับบ่ายโมงเป็นต้นไปที่โรงแรม Imperial Queen's Park
ครับเอาละครับก็เห็นความชัดเจนมากขึ้นนะครับว่าการฟ้องร้องนั้นมีที่มาอย่างไรและก็จะฟ้องอย่างไรนะครับวัตถุประสงค์จริงๆของการฟ้องร้องคืออะไรได้ฟังกันชัดๆกับคุณศรีสุวรรณจรรยานะครับขอบคุณครับคุณศรีสุวรรณครับ
ครับยินดีครับ